สวัสดีครับ ยินดีด้วยกับคนที่ตามทีเด็ด วี ไอ พี เซียนล้มโต๊ะ แนวทางหน้าช่อง YouTube เมื่อวานมานะครับ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เพราะว่าบวกยับยับบวกไม่พัก จุดนี้ไม่ได้โมครับ ตามที่โชว์เลยกินเต็มๆ สี่ คู่ เรามาเริ่มที่คู่ วี ไอ พี ครับ เอ็มโปลีเปิดบ้านแพ้อินเตอร์มิลานแบบ ศูนย์ต่อหนึ่ง ฉิวเฉียด เป็นไงครับคู่นี้แม้ว่าบ๊วยเจอกับหัวตาราง แต่ว่าเอ็มโปลีครับ นัดนี้ก็คือบ๊วยเค็มงูใหญ่เนี่ยขมคอกันเลยทีเดียว ทรรศนะที่เราคาดไว้ก็คืออินเตอร์เนี่ยไปเตะกลางสัปดาห์มาครับ นักเตะน่าจะล้า มองว่าอินเตอร์จะชนะแบบเฉือนๆเท่านั้นครับเกมนี้ เพราะว่าเอ็มโปลีเนี่ยอาจจะเน่ามากก็จริงครับ แต่พวกเขาเกมนี้ได้เล่นในบ้าน พวกเขาคงไม่ยอมแพ้แบบขาดลอย แล้วมันก็เป็นไปตามที่เราคิดครับ คู่นี้บวกเต็มข้อ ต่อในคู่เลเวอร์คูเซ่นครับที่เปิดบ้านถล่มไฮเดนไฮไป สี่ต่อหนึ่ง เราแนะนำให้อยู่เจ้าถิ่นที่ สองจุดศูนย์ ครับ บวกเต็มเต็มพอดีคำครับคู่นี้ ต่อในคู่เชฟยูครับที่เปิดบ้านแพ้นิวคาสเซิลแบบขาดลอยเละเทะ ศูนย์ต่อแปด เราฟันธงลงขันที่สาลิกระดง หนึ่งจุดสองห้า คู่นี้ก็บวกแบบล้นๆครับ ปิดท้ายที่บิ๊กแมตช์ลีกเอิงฝรั่งเศส PSG เปิดรังถล่มมาร์เซย์ไป สี่ต่อศูนย์ คู่นี้ครับ เราแนะนำให้อยู่ PSG ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า กินนิ่มหวานเจี๊ยบครับผม อย่างที่รู้กันครับว่าทีมงานเซียนล้มโต๊ะคัดสรรแนวทางพาพวกคุณบวกทุกวันอย่าลืมนะครับ ใครอยากได้ทีเด็ด วี ไอ พี กับเซียนล้มโต๊ะ ง่ายๆครับ กดติดตามช่องไว้เลยจะได้ไม่พลาด แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดี